กอไก่ ออกเสียงว่ากอ สระอาออกเสียงว่าอา อ่านว่ากออากา จอจานออกเสียงว่าจอ สระอาออกเสียงว่าอา อ่านว่าจออาจา ชอช้างออกเสียงว่าชอ สระอาออกเสียงว่าอา อ่านว่าชออาชา ดอเด็กออกเสียงว่าดอ สระอาออกเสียงว่าอา อ่านว่าดออาดา ตอเต่าออกเสียงว่าตอ สระอาออกเสียงว่าอา อ่านว่าตออาตา มอม้าออกเสียงว่ามอ สระอาออกเสียงว่าอา อ่านว่ามออามา บอใบไม้ออกเสียงว่าบอ สระอาออกเสียงว่าอา อ่านว่าปออาบา ปอปลาออกเสียงว่าปอ สระอาออกเสียงว่าอา อ่านว่าปออาปา ลอลิงออกเสียงว่าลอ สระอาออกเสียงว่าอา อ่านว่าลออาลา ออ่างออกเสียงว่าอ สระอาออกเสียงว่าอา อ่านว่าออาอา